น้องแอบิเกลออกงานคู่แม่ชม ลูกสาวเดินแบบโชว์ เป็นงานและเป็นตัวเองมาก ตัวแค่นี้รู้เรื่องและฉลาดไปหมดเกิน 2 ขวบจริงๆค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวแม่ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิศรุตแถมยังมีความน่ารักมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ และคนดูก็ไม่เบื่อด้วยค่ะ อย่างล่าสุดนะคะที่แม่ชมพาลูกสาวไปออกงานคู่กัน ความน่ารักของแม่ลูกที่แต่งตัวเหมือนกัน ทันทีที่อยู่บนเวทีก็รับบทดาราสาวท่านหนึ่งทันที เอนเตอร์เทนคนที่อยู่ในงาน น้องเกลทั้งเดินแบบบนเวที โพสท่าทำท่ามินิฮาร์ทเดินดุกดิก เป็นงานและเป็นตัวเองมาก ทุกอย่างก็คือน่ารักไปหมดจริงๆ สมแล้วที่เป็นลูกสาวซุปตา เพราะน้องเกลก็คือซุปตาตัวน้อยเช่นกันค่ะ บอกเลยว่างานนี้แย่งซีนแม่ชมไปเต็มๆ ถ้าแม่เป๊ะ เกลเป๊ะกว่า
และสุดท้ายอยากจะฝากอะไรที่กับคนที่สนใจ C009 ไหมครับ
ค่ะก็จริงๆก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ <laughs> ขอ
รู้ๆมาคุณแม่อยู่นี่ครับ
ให้แม่ขายของแป๊บหนึ่งลูก
เออ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะอันนี้อีกจุดหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วบางทีเราต้องไปทำธุระแล้วก็บางทีมันเราต้องเลย
ครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ